โอเค ทุกคนคะ มาวัดนางกุยกว่าพี่จะได้มุมได้คุยนี่ไม่เรื่องง่ายนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านหน้าเขาทำเป็นอุโมงค์ไว้นึกภาพออกไหมทุกคนที่เคยมาวัดนางกุยจะรู้ว่า ด้านหน้ามันจะเป็นซุ้มเถาวัลย์แล้วก็ทำเป็นหลังคาเป็นกันศาสตร์เป็นทางเดินอะนึกภาพออกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราจะถ่ายตัวอุโบสถเนี่ยให้เห็นแบบทั้งอันเลยเงี้ยนึกภาพออกไหมมันจะยากก็ต้องมาดูแบบริมริมทะแยงทะแยงอะไรเงี้ยคิดว่ามุมนี้น่าจะ work สุดละนะคะทางด้านซ้ายมือของเรา ถ้าเราหันหน้าออกจากอุโบสถนะคะเนี่ยค่ะทุกคน ที่จะให้ดูว่าทุกคนเห็นอุโบสถไหมเนี่ยลวดลายที่ตรงหน้าบันอะงดงามมากนะคะ คือยังมีความสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะคะ อย่างที่บอกว่าคือวัดเนี้ยตอนแรกที่มาเห็นครั้งแรกกี้ก็คาดการณ์อยู่แล้วแหละว่ามันไม่น่าจะเป็นวัดที่สร้างโดยกษัตริย์นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ทุกคนก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นวัดที่ ก็ผู้หญิงที่ชื่อนางกุยนะคะ ตอนนี้ในละครเขาก็พูดถึงกันอยู่นะคะ แต่ว่าข้อมูลก็ บอกอยู่แล้วว่าเป็นวัดที่สามัญชนสร้างนะคะ ประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยรูปแบบของการก่อสร้างมันก็จะดูแบบไม่ได้แบบอลังการงานสร้างเหมือนวัดที่กษัตริย์สร้างหรือว่าวัดที่พระบรมวงศานุวงศ์สร้าง แต่ก็มีความสวยงามงดงามอยู่ในตัวนะคะที่ชอบมากเลยนะคะ มันดูแบบ เรียบๆอะเรียบๆแต่ดูดีนะคะ แล้วก็หมู่เจดีย์ต่างๆ ที่อยู่รายล้อมในส่วนของตัวอุโบสถเนี่ย มีความเก่ามาก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า คือตัวอุโบสถเนี่ยมันมีความเรียบง่ายถูกไหมแต่แปลกมากเลยว่าตัวเจดีย์ต่างๆ ที่มันลายล้อมเนี่ยมันผสมผสานนึกภาพออกไหมลวดลายบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีการสร้างมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าสร้างในยุคยาตอนปลายก็จริง แต่เพียงแค่ว่าอาจจะทำให้มันสวยงาม โดยเอารูปแบบของ Ayutthaya ตอนต้นๆมาใช้นึกภาพออกไหมแต่มันไม่ใช่เจดีย์ทรงปรางนะไม่ทรงปรางปะวะอ๋อทุกคนเป็นทรงปรางจริงด้วย ขอโทษทีกี้ยังแพงไปไม่ถึงข้างบน อันนี้เป็นเจดีย์ทรงปรางทุกคนเห็นไหม ซึ่ง Ayutthaya ตอนปลายมันจะมีทรงปรางได้ไงดูว่า มันมีเหมือนกันอย่างวัดชัยเนี่ยวัดชัยสร้างสมัยพระเจ้าปราสาททองถูกไหมแต่ถ้าเป็นช่วงปลายๆเราจะเห็นเป็นวัดที่ เป็นรูปแบบของเจดีย์ที่เป็นระฆังทรงเครื่องมากกว่า แต่ปางยอดปลายอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยเห็นเห็นไหมคะสวยมาก กลายเป็นว่าเวลามาที่เนี่ยนะคะทุกคนสิ่งหนึ่งที่มัน อดมองไม่ได้เลย ก็คือพวกเจดีย์ลายเหล่านี้นะคะ มันมีความงดงามอยู่ในตัวของมัน แปลกตานะคะ แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยมีความพิเศษในตัวของมันเองเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าเวลามาเดินโบราณสถานเนี่ยนะคะ ทุกคนมันไม่ได้แค่แบบเรามาไหว้พระใช่ไหมแล้วกี้เป็นคนสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยพวกงานศิลปะต่างๆ ความงดงามอะไรเงี้ยเพราะว่า เรารู้สึกว่าคนสมัยก่อนเก่งนะคะ มันเป็นภูมิปัญญา มันเป็นสิ่งที่มันสืบต่ออะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่มันส่งต่อให้คนรุ่นหลังเป็นแบบในการที่จะไปสร้างสิ่งต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆ ตามโบราณสถานต่างๆตามวัดวาอารามรุ่นใหม่ๆ แล้วก็จะเห็นแบบลวดลายอย่างเงี้ยยังคงอยู่ให้เราเห็นนึกภาพออกไหมประมาณเนี้ย สวยค่ะ วัดนางกุยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าที่เห็นอยู่ตอนนี้มี9องค์นะคะ แต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าปัจจุบันก็ บางอันมันก็ไม่มีแล้วอะนะคะแล้วก็มีอันใหม่ๆขึ้นมาทดแทนนะคะจะกลับอยู่แล้วนะคะเนี่ย <laughs> พอดีมาเห็นตรงนี้ก็เลยมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราน่าจะเห็นในส่วนของพวกโบราณสถานที่เป็นเจดีย์ต่างๆได้ในจุดนี้นะคะเพราะว่าโซนข้างหน้าอย่างที่บอกว่าตัวกันศาสตร์บังหมดเลยเสียดายมากเลยปกติถ้าวัดนี้ไม่มีกันศาสตร์ด้านหน้าบังนะมันจะเหมือนเวลาเราไปถ่ายวัดธรรมารามทุกคนนึกภาพออกปะเวลาเราถ่ายวัดธรรมารามอ่ะมันจะเก็บด้านหน้าได้หมดอะไรประมาณอย่างนี้นะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะเดี๋ยวกี้กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะในตอนต่อไปเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่างๆที่กี้จะ ลงให้ที่วัดนางกุยแห่งนี้แล้วเจอกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ